มีมือเดียวนะ แต่ว่าเราก็อยากจะ ตัดกิ่งนี้เล็งมาหลายวันแล้วนะ จะตัดกิ่งนี้เพราะว่ากิ่งมันซ้อนเพื่อนอยู่นะ กิ่งตรงนี้นะคะ เราจะตัดแล้วก็ ลองเอาไปชำดู นะ กิ่งนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปชำดูนะ ต้องรอดนะลูก เสียบเลยแล้วกันนะ จริงๆ เขาให้เขาวางให้แผลแห้งก่อนนะ ค่อยเสียบ ที่เขาว่ามานะ แต่ว่า เราจะไม่รอ เราจะเสียบเลยนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าเราจะ ไม่รดน้ำเขานะ สัก สี่ห้าวันจะไม่รดน้ำนะคะ เสียบแบบนี้เลย วางนี่แล้วกัน ช่วงนี้แดด ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็วางตรงนี้ได้ ลุ้นกัน